มาทำความรู้จักกับ เอ ไอ ที่ช่วยเราออกแบบ Presentation กันนะคะ ถ้าบอกว่าสไลด์ที่คุณเห็นตรงนี้ ใช้เวลาทำเพียงแค่ สามสิบ วินาทีคุณจะเชื่อไหมคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เข้าไปที่ Google นะคะ พิมพ์ Gamma เอ ไอ นะคะ G A M M A แล้วก็ เอ ไอ ค่ะ เสิร์ชเข้าไปนะคะ ให้สังเกตตัวที่เป็นโลโก้ตัว G สีขาวพื้นหลังสีน้ำเงินแบบนี้เลย จะเป็น gamma dot app นะคะ คลิกเข้าไปค่ะสำหรับคนที่เข้ามาครั้งแรกนะคะ เราสามารถที่จะเริ่มต้นใช้ฟรีได้ โดยการลงทะเบียนด้วย Google ค่ะนะเขาก็จะลิงก์กับอีเมลของเราที่เราเปิดใช้งานอยู่โดยอัตโนมัตินะเราก็กดดำเนินการต่อไปค่ะ ตามขั้นตอนของเขาเลย หลังจากนั้นนะคะ ให้เราเลือกนะเหมือนกับการตอบแบบสอบถามนะให้เลือกนะคะว่าเราใช้งานเพื่ออะไรยังไงนะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่รู้จะตอบยังไงนะ ให้ตอบข้อแรกทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ เหมือนกับเขาเก็บข้อมูลพื้นฐานอย่างเงี้ยแหละค่ะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร หลังจากนั้นค่ะ ให้เราเลือกตรงกลางนะคะ ที่เป็นเรื่องของการสร้าง ที่เป็นมีเครื่องหมายยอดนิยมอยู่นะ พอคลิกเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีตัวปุ่มเมนูขึ้นมาทั้งหมด สี่ เมนู ว่าเราจะทำงานเสนอหน้าเว็บไซต์เอกสารหรือว่าสังคมนะคะ แล้วก็มีตัวเลขเกี่ยวกับตัวการ์ดด้วย การ์ดก็คือจำนวนหน้าของสไลด์นั่นเองนะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าหนึ่งถึงแปด อ่ะ หนึ่งถึงสิบการ์ดเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ตัวทดลองใช้งานได้ แต่ถ้า สิบห้า การ์ดขึ้นไปนะคะ สิบห้า การ์ด ยี่สิบ การ์ด แล้วก็อื่นๆเนี่ยจะต้องเป็นแบบ top up นะคะ หรือว่าพัดเงินแบบโปรโมชั่นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ใช่โปรโมชั่นใช้ฟรี เราจะต้องเติมเงินว่างั้นเถอะซื้อบริการรายเดือนรายปีของเขานั่นเองนะคะ อย่างตัวอย่างวันนี้คุณน้ำผึ้งจะเลือกเป็นแปดการ์ดก็แล้วกันนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยมันง่ายตรงที่เรานะคะแค่มีข้อมูลเตรียมเอาไว้นะ ตรงภาษานะคะ เราก็เลือกภาษาไทยนอกเสียจากว่าคุณจะทำงาน present นายนะคะ ที่เป็นเอ่อชาวต่างชาติคุณก็เลือกภาษาที่คุณต้องการไป แต่ตรงนี้เป็นภาษาไทยนะ เราเตรียมนะคะในส่วนของสไลด์แต่ละหน้าเราต้องการให้มีหัวข้ออะไรบ้าง ข้อดีของ Gamma ก็คือเราเตรียมแค่หัวข้อ สังเกตดูไหมคะ มีแค่หัวข้อเท่านั้นเอง แล้วนะคะ เดี๋ยว เอ ไอ เขาจะใส่ข้อมูลเพิ่มให้กับเรานะ พอเรากดนะให้ขึ้นโครงงานให้เราดู เขาก็จะทำการเจนเลยค่ะ เราก็จะบอกมาว่าในแต่ละสไลด์เนี่ย เขาจะใส่เนื้อหาอะไรเข้าไปบ้างที่เป็นรายละเอียดนะ ตรงนี้เราก็สามารถที่อ่านทบทวน ถ้าหากต้องการแก้ก็สามารถ double click แล้วก็แก้ตัวหนังสือ หรือว่าใส่ข้อมูลอื่นๆเพิ่มเติมเข้าไปได้ในช่วงตรงฉบับร่างเค้าโครงตรงนี้นะคะ แต่โดยส่วนตัวของน้ำผึ้งเนี่ย น้ำผึ้งมองว่า เอ ไอ เขาทำงานมาค่อนข้างจะทำถึง เพราะว่าเนื้อหาต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยสำหรับเรานะ สำหรับเราเดี๋ยวแทบจะไม่มีไอเดียอะไรเลย มีแค่หัวข้อมานะ ที่เหลือให้ เอ ไอ เขาจัดการสไลด์ของเราให้นะ นี่ก็คือถ้าโครงงานของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ส่วนต่อมาที่เราต้องเลือกก็คือธีมสี นะให้เราเลือกดูว่าเราชอบแบบไหนนะสามารถกดดูเพิ่มเติมได้นะแล้วเราก็เลือกอาจจะเป็น mood and tone สีที่เราใช้ใน branding ของเรานะคะหรือว่าจะเป็นสีที่เราอยากจะได้วันนี้ก็ได้นะคะลองดูพอเราคลิกเข้าไปจะเลือกตัวไหนก่อนก็ได้ค่ะพอเราคลิกเข้าไปปุ๊บนะคะอย่างเช่นครูน้ำผึ้งเนี่ยเลือกเป็นออโรรานะตัวอย่างของธีมสีเขาก็จะขึ้นมาด้านขวาถ้าเราไม่ชอบนะถ้าเราไม่ชอบเราก็สามารถเลื่อนเปลี่ยนแล้วก็ทดลองดูอ่ะธีมแบบนี้เราชอบไหมนะคะเลือกที่เราชอบได้เลย นะในส่วนนี้ก็คือการเลือกธีมสีนั่นเอง นะเหมือนกับเลือก template เวลาเราทำ PowerPoint อย่างนั้นแหละค่ะนะอ่ะวันนี้ครูเลือกเป็นสีม่วงอ่อนแบบนี้ละกันนะก็กดเลือกธีมค่ะหลังจากนั้นนะคะก็จะมาในส่วนของดูซิ โอเคไหมข้อมูลโอเคหรือยังธีมสีนะคะที่เราต้องการโอเคไหมนะคะส่วนข้างล่างเขาจะบอกว่าแหล่งที่มาเนี่ยเป็นภาพ เอ ไอ นะ นะคะแล้วก็ เขาจำลองภาพมาจากเขาเรียกว่าจาก เอ ไอ ตัวไหนอะไรแบบเนี้ยนะคะ อืม เราก็กดสร้างค่ะ สังเกตดูตรงนี้ครูน้ำผึ้งขึ้นเวลาให้เลยเห็นไหม นะสิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ดนะเป็นวินาทีที่แบบวิ่งเร็วมากนะคะ จับเวลาให้ดูว่าแปดสไลด์ตรงเนี้ย นะ เอ ไอ เขาใช้เวลากี่วินาที ซึ่งครูน้ำผึ้งตั้งไว้ที่สามสิบวินะ นะคะสาม สอง หนึ่ง ศูนย์เห็นไหมคะแกมมาได้ออกแบบงานให้เราเสร็จเรียบร้อยแล้วอืมนะไหนแสดงให้ดูหน่อยสิ นี่เห็นไหมคะ นะในส่วนนี้ค่ะก็เขาจะขึ้นมาเหมือนกับ guideline ให้สำหรับคนที่ทำงานครั้งแรกเนาะ โอเคนะหน้าต่างนี้จริงๆปิดได้เลยกดลูกศรลบก็ได้นะคะแล้วถ้าเราจะดูว่าเอ้ยงาน present เราเป็นยังไง นะให้เรากดนะคะปุ่มด้านบน โอเคนะตรงนี้รู้สึกว่าอ่าเราอยากได้โลโก้นะคะอยากได้โลโก้ตัวงานที่เรานำเสนอมาเป็นเกี่ยวกับแอปก็ไปหาที่ Google ค่ะแล้วก็ Copy มา ง่ายๆเลย แล้วก็ไปแทนที่ วางแทนเลยเห็นไหมง่าย นะแล้วเราก็ลองดูซิรูปอื่นๆเราอยากแก้ไขไหมนะคะเราก็สามารถแก้ไขได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่างานสำเร็จของเราอะเวลาที่เราไป present เป็นยังไงนี่ เห็นไหมรวดเร็วมากๆเลยนะคะสำหรับการใช้งานตรงนี้เราก็ลองคลิกดูแล้วก็ลองดูซิว่าบทพูดของเราเนี่ยนะให้มันสอดคล้องกับเรื่องราวในสไลด์นะก็ง่ายๆแบบนี้นี่แหละค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนนะคะดูคลิปนี้แล้วอยากจะให้น้ำผึ้งนะคะทำตัวอย่างในส่วนของ เอ ไอ ตัวไหนหรือว่าเกี่ยวกับงานอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ นะแล้วใครลองใช้แกมมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะก็สามารถคอมเมนต์มาแชร์กันได้เช่นกันค่ะ พบกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
และหัวใจที่จริงใจ